ในช่วงแรกนะครับ ก็ อยากจะให้ นักศึกษาเข้าไปที่ Gmail ของตัวเองก่อนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปล็อกอินในส่วนของ Google Calendar นะครับเวลาที่ผมจะมีนัดหมาย นะครับ งานหรือว่าส่ง SMS เตือนนักศึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้ส่ง SMS ฟรีนะครับหรือแจ้งข่าวเนี่ยก็ เข้าไปที่ Google Calendar ก่อนนะครับ เมื่อเข้าถึง Gmail นะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ เราก็จะเลือกแอปพลิเคชันออกมา เลือกนี่ครับ Calendar นะครับ สำหรับนักศึกษาที่ไม่เคยใช้ Google Calendar เนี่ย จำเป็นต้องมีการ setting ก่อนนะครับ คลิกไปที่ My Calendar นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เลือกคำสั่ง setting นะครับเราก็เลือก Mobile Setup ตรงนี้ครับที่ให้นักศึกษากรอก เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับ เมื่อกรอกเสร็จปั๊บก็ให้พิมพ์ว่า send verification code ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะส่งโค้ดมาทาง SMS ให้กับนักศึกษา นะครับ เมื่อส่งโค้ดมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กรอกโค้ดไปนะครับ มันจะทำให้เราสามารถ รับ SMS จากผมได้นะครับ เรื่องของตารางนัดหมายงานต่างๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้า Gmail ก่อนแล้วก็เลือก นะครับแอปพลิเคชัน Calendar Google Calendar นะครับ เข้ามาเป็นนี้ครับ เราก็ เข้ามาที่ Calendar Setting นะครับนะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้า Calendar Setting เลือกนะครับไปที่ Gmail เลือก Calendar ก่อน นะครับ มันจะขึ้นมาครับ เราเห็นคำว่า My Calendar ตรงนี้นะครับนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะมีคำว่าปฏิทินของฉันนะครับนะเลือก Setting ตรงนี้ครับปั๊บแล้วก็มาเลือกการตั้ง Mobile Setup ตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกโทรศัพท์นะครับ ก็เป็นบวก66 08ก็ไม่เอา0เอา8แล้วก็เบอร์ตามมานะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้ครับ Send Verification Code Google ก็จะส่ง โค้ดมาให้เรานะครับ เราก็มากรอกตรงนี้ปั๊บกรอกเสร็จแล้วก็คำว่า Set Up เมื่อเรากรอกโค้ดถูกนะครับ โค้ดมันก็ใช้งานได้ ผมก็สามารถส่งตารางนัดหมายงานผ่านระบบ SMS ผ่านระบบอีเมลให้กับนักศึกษาได้ โดยผมไม่ต้องเสียตังค์ นะครับนะก็ลองทำดูนะครับ แอปพลิเคชัน Google Calendar นะครับ ลองดูครับผม